สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านกันเหมือนเช่นเคยเลยนะครับผมวันนี้นะครับผมเรากลับมาพบกันอีกแล้วนะครับผมพบกันในทางช่องวัตถุมงคล168นะครับและวันนี้นะครับผมเราอยู่กันใน EP ที่293กันแล้วนะครับพี่ๆ
ก็ถ้าหากพี่ๆท่านใดนะครับผมเพิ่งเคยผ่านเข้ามารับชมทางช่องนะครับของผมกันเป็นครั้งแรกนะครับผมก่อนอื่นเลยนะครับผมก็อย่าลืมกดปุ่มถูกใจนะครับผมก็อย่าลืมกดปุ่มติดตามและที่สำคัญเลยนะครับผมอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งข้างๆปุ่มติดตามไว้กันด้วยนะครับผมเพื่อที่ว่าเวลาผมได้ลงคลิปวิดีโอนะครับผมแบ่งปันพระบ้านเครื่องรางของเก่าเก็บสะสมดีๆแบบนี้นะครับผมจะได้แจ้งเตือนไปยังพี่ๆเป็นท่านแรกๆเลยนะครับแล้วสำหรับท่านใดนะครับผมที่ดูแล้วชอบใจดูแล้วถูกใจนะครับผมสนใจอยากที่จะเช่าบูชานะครับผมพระเครื่องรายการไหนนะครับผมสามารถติดต่อสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผมได้ที่ LINE แอดตรงด้านบนนี้เลยนะครับผม @174นะครับผม OIPTQ นะครับผมเบอร์โทรนะครับ 0903251096 นะครับผมสามารถใช้โทรติดต่อสอบถามเข้ามากันได้ตลอดเลยนะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับสำหรับกติกาของทางช่องนะครับผมก็ง่ายๆเหมือนเดิมในทุกๆ EP นะครับผมเพียงแค่พี่ๆนะครับดูให้ชอบดูให้ถูกใจนะครับผมว่าสนใจนะครับอยากที่จะเช่าบูชานะครับผมพระเครื่องรายการไหนนะครับผมหลังจากนั้นนะครับผมให้จดเป็นหมายเลของค์พระองค์นั้นๆไว้ได้เลยนะครับผม ก็นะครับผมหลังจากจดหมายเลขแล้วนะครับผมอย่าลืมสังเกตดูตรงชื่อคลิปวิดีโอด้วยนะครับผมตรงส่วนนั้นนะครับจะมีหมายเลข EP นะครับผมเขียนกำกับบอกอยู่นะครับเพียงเท่านี้นะครับพี่ๆก็สามารถนะครับผมพิมพ์ไลน์มาบอกผมนะครับหรือว่าจะโทรมาบอกผมก็ได้นะครับผมแล้วก็แจ้งว่าสนใจนะครับผมอยากที่จะเช่าบูชานะครับผมพระเครื่องหมายเลขที่เท่าไหร่นะครับใน EP ไหนนะครับผมก็จะขอทราบชื่อที่อยู่แล้วก็เบอร์โทรนะครับแล้วก็จัดส่งให้ภายในวันนั้นเลยนะครับผมแต่ละรายการนะครับผมจัดส่งให้ฟรีนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มแต่อย่างใดนะครับพระทุกองค์ก็สวยตรงตามในคลิปวิดีโอที่พี่ๆได้รับชมอยู่นี้กันอย่างแน่นอนนะครับผมก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผมเรามาเริ่มกันที่รายการหมายเลขที่1กันเลยนะครับ สำหรับรายการที่1นี้นะครับผมจะเป็นปิดตาปู่โต๊ะนะครับพี่ๆนะครับผมเป็นปิดตาปู่โต๊ะนะครับจัมโบ้2นะครับพี่ๆเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับเป็นเรื่องของใบลานนะครับผมหมายเลขนี้นะครับผมองค์นี้นะครับผมได้มาพร้อมกับการ์ดประกาศนียบัตรเลยนะครับผมสำหรับปิดตาปู่โต๊ะนะครับผมพิมพ์จัมโบ้2องค์นี้นะครับนี่นะครับ หลวงปู่โต๊ะนะครับผมรุ่นจัมโบ้2นะครับผมเนื้อผงใบลานนะครับผมนะครับท่านใดที่เช่าไปแล้วก็จะได้รับพร้อมการ์ดประกาศนียบัตรแบบนี้เลยนะครับผม วัดประดู่ฉิมพีนะครับผมเนี่ยนะครับเป็นเนื้อผงใบลานนะครับพี่ๆรายการหมายเลขนี้นะครับผมเป็นองค์ที่1ใน EP นี้นะครับพี่ๆเนี่ยนะครับสวยๆแบบนี้นะครับราคาแบ่งปันนะครับผมองค์นี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคาแบ่งปันเลยนะครับผมนี่นะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับผม 1,500 บาทเท่านั้นนะครับพี่ๆสำหรับหมายเลขที่1ใน EP นี้นะครับผม 1,500 บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมนี่นะครับ ดูเลยครับผมผิวสวยเดิมแบบนี้นะครับผมท่านใดนะครับผมอยากดูรูปภาพเพิ่มเติมนะครับผมก็สอบถามเข้ามากันได้นะครับผมด้านในนี้จะเป็นฝังตะกรุด1ดอกนะครับผมนี่นะครับอาจจะลงกล้องให้ดูได้ไม่เห็นนะครับ รูปภาพก็สามารถสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผมพระทุกองค์ก็ สวยตรงตามในคลิปนี้เลยนะครับผมอันนี้ด้านหลังนะครับจะเป็นเลี่ยมปิดหลังไว้นะครับผมเป็นจัมโบ้2นะครับผมถ้าหลังก็จะเป็นหลังยันดวงใหญ่นะครับหรือว่าหลังยันสุกิติมานั่นเองนะครับผมนี่นะครับเป็นเนื้อผงใบลานนะครับพี่ๆสำหรับรายการนี้นะครับผมหมายเลขที่1นะครับแบ่งปันนะครับผมให้ในราคา 1,500 บาทเท่านั้นนะครับผม ถัดมานะครับผมเป็นหมายเลขที่2นะครับผมรายการนี้จะเป็นนะครับ นี่นะครับผมเป็นปกโพนะครับพี่ๆนี่นะครับ น่าจะเป็นของหลวงปู่โต๊ะนะครับผมปกโพองค์นี้นะครับ แบ่งปันให้ในราคา500 บาทเท่านั้นนะครับพี่ๆสำหรับรายการนี้นะครับผม นี่นะครับผมดูเนื้อหามวลสารกันชัดๆเลยนะครับ500 บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมสำหรับองค์ที่2นี้นะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมลองดูลองชมกันได้นะครับพี่ๆนี่นะครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อเข้ามากันได้นะครับผม อันนี้จะเป็นด้านหลังนะครับผมผิวด้านหลังนะครับ สวยๆเดิมๆนะครับผมองค์นี้นะครับผมรายการที่2ใน EP นี้นะครับผม500 บาทเท่านั้นนะครับถัดมานะครับผมจะเป็นนะครับเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะครับผมวัดหนังนะครับหลังยัน4นะครับพี่ๆเป็นรุ่นแรกหลังยัน4นะครับผมพร้อมเลี่ยมแบบนี้นะครับสำหรับรายการหมายเลขที่3นี้นะครับผมองค์นี้นะครับผมขออนุญาตแบ่งปันให้ในราคานะครับ650 บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับเหรียญนะครับผมหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับผมหลังยัน4นะครับผมหมายเลข3ใน EP นี้นะครับนี่นะครับ ดูผิวกันได้เลยนะครับผมสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับ ปู่เอี่ยมรุ่นแรกนะครับผม พร้อมเลี่ยมพร้อมขึ้นคอให้บูชาเลยนะครับผมสำหรับรายการนี้นะครับผมเป็นหมายเลขที่3นะครับผมรายการที่3ใน EP นี้นะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับพี่ๆเนี่ยนะครับ นี่นะครับผม สวยงดงามครับสำหรับรายการที่3นี้นะครับ650 บาทนะครับผมถัดมาครับผมเป็นเหรียญพ่อคูณนะครับผมเป็นพ่อคูณปี12นะครับผมรุ่นแรกเนื้อทองแดงนะครับ นี่นะครับผมรุ่นแรกจะออกที่วัดแจ้งนอกนะครับพี่ๆสำหรับพ่อคูณนะครับผมปี12นะครับเนื้อทองแดงนะครับรายการนี้นะครับผม500 บาทเท่านั้นนะครับพี่ๆสำหรับ เหรียญหลวงพ่อคูณนะครับผมป่าอริสุโธนะครับวัดบ้านไร่อำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมานะครับผมมีรอยจานมือแบบนี้ด้วยนะครับผมเป็นรอยจานมือเลยนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับ นี่นะครับผมหลวงพ่อคูณนะครับผมปริสุทโธนะครับ ผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับผมนี่นะครับ ถ้าได้ถูกใจก็สอบถามเข้ามากันได้นะครับผมปี12นะครับพี่ๆนะครับผม เนื้อทองแดงนะครับ นี่นะครับ500 บาทนะครับผมหมายเลขนี้นะครับ ถัดมานะครับผมเป็นหมายเลขที่5แล้วนะครับผมรายการนี้จะเป็นหลวงพ่อสดนะครับผมองค์นี้ก็มาพร้อมกับการ์ดประกาศนียบัตรเหมือนกันนะครับพี่ๆนี่นะครับผม มาพร้อมกันแบบนี้เลยนะครับผมนี่นะครับ เป็นที่เก็บแล้วก็เป็นการ์ดนะครับผมนี่นะครับพระผงของขวัญนะครับผมรุ่น1นะครับเนื้อผงนะครับผมวัดปากน้ำนะครับกรุงเทพมหานครนะครับผมนี่นะครับท่านใดที่ชอบไปแล้วก็จะได้รับพร้อมการ์ดแบบนี้เลยนะครับผมสำหรับหมายเลขนี้นะครับผมเป็นหมายเลขที่5นะครับผมใน EP นี้นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับผมนำองค์พระนะครับผมออกมาจากกล่องเดิมให้พี่ๆได้รับชมกันนะครับผม นี่นะครับผมรายการที่5นะครับผม EP นี้นะครับ แบ่งปันให้ในราคา750 บาทเท่านั้นนะครับผม750 บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมสำหรับพระผงของขวัญนะครับ นี่นะครับผมลองดูลองชมกันได้นะครับผมผิวเก่าๆเดิมๆแบบนี้นะครับผมท่านใดสนใจก็สอบถามมากันได้นะครับผมรูปภาพนะครับ LINE แอดเลยนะครับผม174นะครับ OIPTQ นะครับผมเบอร์โทรก็090นะครับ325นะครับผม1096นะครับผมหมายเลขนี้นะครับเป็นหมายเลขที่5ใน EP นี้แล้วนะครับผม ราคาแบ่งปันนะครับผม750 บาทนะครับถัดมานะครับผมจะเป็นเหรียญพ่อกวยนะครับผมชุตินาทาโรนะครับ นี่นะครับผม มาพร้อมกล่องเดิมแบบนี้เลยนะครับผมเหรียญพ่อกวยนะครับผมรุ่นแรกปีพ.ศ. 2504นะครับผมเป็นเหรียญกลมเนื้อทองเหลืองนะครับพี่ๆนี่นะครับพร้อมเลี่ยมแบบนี้นะครับสำหรับรายการนี้นะครับผมมาพร้อมกล่องเดิมๆนะครับผมหมายเลขที่6นี้นะครับผมขออนุญาตแบ่งปันให้พี่ๆ FC นะครับผมในราคาแบ่งปันเลยนะครับผมองค์นี้นะครับ650 บาทเท่านั้นนะครับผม650 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผมสำหรับเหรียญหลวงพ่อกวยนะครับนี่นะครับ พ่อกวยชุตินาทาโรนะครับผมนี่นะครับมีรอยจานมือแบบนี้เลยนะครับ เหรียญสวยคมแบบนี้นะครับผมท่านใดดูแล้วสนใจนะครับสอบถามมากันได้นะครับผม วัดโคสิตารามจังหวัดชัยนาทนะครับพี่ๆนี่นะครับ ราคาแบ่งปันเลยนะครับผมองค์นี้นะครับหมายเลขนี้หมายเลขที่6แล้วนะครับพี่ๆรายการที่6นะครับ นี่นะครับผมสวยๆเดิมๆครับ650นะครับผมรายการนี้นะครับ650 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมองค์นี้นะครับ ถัดมานะครับผมเป็นหมายเลขที่7นะครับเป็นพระสมเด็จนะครับพี่ๆนี่นะครับเป็นพระสมเด็จ วัดระฆังนะครับพี่ๆเป็นวัดระฆังนะครับนี่นะครับ วัดระฆังพิมพ์ใหญ่องค์นี้นะครับผมพร้อมเลี่ยมแบบนี้นะครับหมายเลขนี้หมายเลขที่7นะครับผม500 บาทนะครับผม500 บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผมสำหรับ พระสมเด็จรายการนี้นะครับนี่นะครับ ผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมลองดูลองชมกันได้ครับพี่ๆนี่นะครับเป็นวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับ เนื้อหามวลสารเดิมๆเลยนะครับผมองค์นี้นะครับ ท่านใดถูกใจหรือว่าสนใจก็สอบถามมากันได้นะครับผม ไม่ต้องเกรงใจนะครับผมพูดคุยกันได้ทุกรายการนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับผมสำหรับองค์นี้นะครับผมพระสมเด็จนะครับ พร้อมเลี่ยมเป็นสีทองๆแบบนี้เลยนะครับผม ราคาแบ่งปันหมายเลขที่7นี้นะครับผม 500 บาทนะครับผมถัดมานะครับผมเป็นหมายเลขที่8นะครับอันนี้เป็นเหรียญพ่อคูณนะครับผมปี19นะครับพี่ๆองค์นี้นะครับมีรอยจำมือด้วยนะครับผมเป็นเนื้อทองแดงรมดำนะครับผมองค์นี้รมดำเต็มองค์เลยนะครับ นี่นะครับพศ2519นะครับพี่ๆหลวงพ่อคูณปาริสุทโธนะครับผมหมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขที่8นะครับผมขออนุญาตนะครับ นี่นะครับแบ่งปันให้ PFC นะครับผมในราคานะครับ นี่นะครับผมผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับผม ราคาแบ่งปันนะครับผมองค์นี้นะครับ500 บาทเท่านั้นนะครับพี่ๆสำหรับหลวงพ่อคูณนะครับผมรุ่นสร้างบารมีปีพศ2519นะครับผม500 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับพี่ๆนี่นะครับ สวยงดงามแบบนี้เลยนะครับผมนี่นะครับ วัดบ้านไร่อำเภอด่านขุนทดนะครับผมจังหวัดนครราชสีมานะครับผม นี่นะครับปีพศ2519นะครับพี่ๆนี่นะครับรูปภาพเพิ่มเติมก็มีให้รับชมนะครับผมท่านใดอยากชมก็ ติดต่อสอบถามมากันได้นะครับผมไลน์ตรงด้านบนนะครับ @174 นะครับ OIPTQ นะครับผม ถัดมาครับผมเป็นเหรียญนะครับผมพ่อทวดเปิดโลกนะครับปี32นะครับผมหลวงปู่ดูวัดสาแกนะครับผมปลุกเสกนะครับหมายเลขที่9นะครับ องค์นี้นะครับผมขออนุญาตแบ่งปันให้พี่ FC เลยนะครับผมในราคาแบ่งปันนะครับ สำหรับเหรียญนะครับผมหลวงพ่อทวดเปิดโลกนะครับผมนี่นะครับ หลวงปู่ดูวัดสาแกปลุกเสกนะครับผมนี่นะครับองค์นี้นะครับผม550 บาทเท่านั้นนะครับพี่ๆ550 บาท จัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผม นี่นะครับปีพศ2532นะครับผมหลวงพ่อทวดเปิดโลกนะครับ หลวงปู่ดูนะครับผมวัดสาแกปลุกเสกนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผมหมายเลขที่9นะครับ สวยๆเดิมๆครับผม550 บาทเท่านั้นนะครับถัดมาครับผมเป็นหมายเลขที่10นะครับอันนี้เป็นสมเด็จขาโต๊ะนะครับผมหลวงปู่โต๊ะนะครับวัดประดู่ฉิมพีนะครับผมนี่นะครับ ด้านหลังก็จะเป็นยันนะครับผมหมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขที่10นะครับ500 บาทเท่านั้นนะครับพี่ๆนี่นะครับ หน้าชัดๆแบบนี้เลยนะครับผม500 บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมสำหรับรายการนี้นะครับผมหมายเลขที่10แล้วนะครับ พระสมเด็จนะครับผมพิมพ์ขาโต๊ะนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับ อันนี้ด้านหลังจะเป็นยันแบบนี้นะครับผมท่านใดสนใจก็สอบถามมากันได้นะครับ ผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆลองดูลองชมกันได้นะครับ นี่นะครับ รายการนี้เป็นรายการที่10นะครับพี่ๆใน EP นี้นะครับถัดมานะครับผมเป็นหมายเลขที่11นะครับเป็นเหรียญพระอาจารย์ฟั่นนะครับผมอาจารโรรายการที่11นะครับ เป็นรุ่นแรกนะครับผมพศ2507นะครับผมเนื้ออัลปาก้านะครับผม สำหรับรายการนี้นะครับผมหมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขที่11นะครับ นี่นะครับผมพร้อมนะครับผมห่วงเดิมๆเลยนะครับพี่ๆพระอาจารย์ฟั่นเนื้ออัลปาก้านะครับผมองค์นี้นะครับ600 บาทนะครับพี่ๆราคาแบ่งปันเลยนะครับผม600 บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมสำหรับเหรียญพระอาจารย์ฟั่นอาจารโรนะครับพี่ๆนี่นะครับ วัดป่าอุดมสมพรนะครับผมหรือว่าวัดป่าถ้ำขามนั่นเองนะครับผมเนื้ออัลปาก้านะครับ ผิวสวยเดิมแบบนี้เลยนะครับพี่ๆในหมายเลขนี้หมายเลขที่11แล้วนะครับผม ลองดูให้ชอบนะครับผมลองดูให้ถูกใจกันได้นะครับ นี่นะครับวัดป่าถ้ำขามนะครับจังหวัดสกลนครนะครับ นี่นะครับพ.ศ.นะครับผม2507นะครับผมรุ่นแรกนะครับ ศิษย์ทอสร้างถวายนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันได้เลยนะครับผมสำหรับหมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขที่11นี้นะครับ ขออภัยด้วยนะครับผมถ้าหากมือไปชนกล้องนะครับถัดมานะครับผมเป็นเหรียญหลวงพ่ออีนะครับผมนี่นะครับองค์นี้นะครับผมหมายเลขที่12นะครับผมพ่ออีองค์นี้นะครับ500 บาทเท่านั้นนะครับผมพ.ศ. 2473นะครับพี่ๆพ่ออีหมายเลขที่12นี้นะครับ ขออนุญาตนะครับผมนำองค์พระออกมาให้พี่ได้รับชมกันสักครู่นะครับผม นี่นะครับผมหลวงพ่ออีองค์นี้นะครับปีพ.ศ. 2472นะครับพี่ๆสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับผม500 บาทเท่านั้นนะครับอ๋อ2473นะครับผมองค์นี้นะครับ ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับผมสำหรับรายการนี้นะครับพี่ๆเนี่ยนะครับ พระอุปชาอีนะครับผม หมายเลขนี้นะครับผมรายการที่12แล้วนะครับ ดูให้ชอบนะครับดูให้ถูกใจนะครับนี่นะครับในงานหล่อพระพุทธรูปนะครับผม ปี2473นะครับ ลองดูลองชมกันได้นะครับผมนี่นะครับ500 บาทเท่านั้นนะครับผมหมายเลขนี้นะครับ ถัดมานะครับผมเป็นเหรียญหลวงปู่แพ้วนะครับผมปะวะโรนะครับผมรายการหมายเลขที่13นะครับอันนี้เป็นปีนะครับผมพ.ศ.นะครับ นี่นะครับอันนี้ออกที่วัดรังหมันนะครับผมน่าจะเป็นปี254กว่านะครับผมเนี่ยนะครับ รุ่นพิเศษนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับ พอหลวงปู่แพ้วนะครับองค์นี้นะครับ450 บาทเท่านั้นนะครับผมรายการนี้นะครับผม450 บาท จะส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผมนี่ครับ หมายเลขนี้นะครับผมดูผิวกันนะครับผมสวยมากนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันได้เลยนะครับผมอันนี้เป็นหลวงปู่แพ้วปวโรนะครับ นี่นะครับด้านหลังจะเป็นยันแบบนี้นะครับผม วัดรังหมันนะครับผมจังหวัดนครปฐมนะครับ สวยงดงามนะครับผม450 บาทนะครับ ถัดมานะครับผมจะเป็นเหรียญนะครับผมเรือนสมณศักดิ์นะครับผมหลวงพ่อทวดนะครับ นี่นะครับผมพระครูนะครับผมวิสัยโสพลนะครับ นี่นะครับ หรือว่าอาจารย์ทิมนะครับปลุกเสกนะครับผม รายการหมายเลขนี้นะครับผมเป็นหมายเลขที่14แล้วนะครับผมนี่นะครับ นี่นะครับผมเป็นพิมพ์ผ่าปากแบบนี้นะครับผมสภาพสวยๆแบบนี้เลยนะครับองค์นี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้พี่ๆ FC นะครับผมในราคาแบ่งปันนะครับ ผิวสวยเดิมแบบนี้นะครับผม650นะครับผม650 บาท จัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับพี่ๆนี่นะครับ ลองดูให้ชอบนะครับผมลองดูให้ถูกใจกันได้นะครับผมปีพ.ศ. 2508นะครับพี่ๆองค์นี้นะครับ นี่นะครับผมหลวงพ่อทวดนะครับผมเลื่อนสมณศักดิ์นะครับ ถัดมานะครับผมเป็นพระโพธิสัตว์นะครับผมหลวงปู่โต๊ะนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับ หมายเลขนี้หมายเลขที่15แล้วนะครับผมองค์นี้นะครับ550 บาทนะครับผมสำหรับพระโพธิสัตว์นะครับผมหลวงปู่โต๊ะนะครับ นี่นะครับผม ผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆลองดูลองชมกันได้นะครับผม ถ้าได้สนใจหรือว่าถูกใจนะครับติดต่อสอบถามเข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับ พระโพธิสัตว์นะครับผมหลวงปู่โต๊ะนะครับผมวัดประดู่ฉิมพลีนะครับ สวยๆเดิมๆนะครับพี่ๆรายการนี้เป็นหมายเลขที่15แล้วนะครับผม550นะครับถัดมานะครับผมหมายเลข16นะครับอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเป็นขุนแผนที่ไหนนะครับพี่ๆนะครับ แต่เนื้อนะครับผมดูเก่าๆแบบนี้เลยนะครับผมหมายเลขนี้นะครับผมพระขุนแผนนะครับ พิมพ์สวยๆแบบนี้นะครับผมเปิดแบ่งปันนะครับผมให้ในราคาแบ่งปันเลยนะครับผมรายการนี้นะครับ นี่นะครับพี่ๆไม่แน่ใจว่าเป็นของหลวงปู่ทิมอิสริโกหรือเปล่านะครับผมนี่นะครับองค์นี้นะครับผม550 บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับพระขุนแผนนะครับพี่ๆรายการหมายเลขที่16นี้นะครับ500นะครับผม50 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับด้านหลังนะครับผมนี่นะครับ น่าจะเป็นหลวงปู่ทิมนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับ พระขุนแผนนะครับ เนื้อหามวลสารเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมเป็น ขุนแผนพิมพ์ใหญ่นะครับพี่ๆเนี่ยนะครับ หมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขที่16แล้วนะครับ ถัดมานะครับผมเป็นหลวงพ่อทวดนะครับผมเนื้อว่านรายการที่17นะครับองค์นี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้พี่ๆ FC นะครับในราคาแบ่งปันเลยนะครับผม นี่นะครับผมผิวเดิมๆแบบนี้นะครับผม500 บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับหลวงพ่อทวดเนื้อว่านนะครับ ที่อยู่ในเลี่ยมเก็บผิวแบบนี้เลยนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับ ลองดูให้ชอบนะครับผมลองดูให้ถูกใจกันได้เลยนะครับผมสำหรับหมายเลขนี้นะครับ รายการนี้เป็นรายการที่17แล้วนะครับผม500 บาทเท่านั้นนะครับผม นี่นะครับพี่ๆเนี่ยนะครับ สวยๆเดิมๆเลยนะครับผม ถัดมานะครับผมเป็นหลวงปู่ทิมนะครับผมนี่นะครับเป็นเหรียญนั่งพานนะครับผมปี18นะครับหลวงปู่ทิมอิสริโกนะครับเนื้อทองแดงนะครับผมเป็นเหรียญนั่งพานนะครับ รายการหมายเลขที่18องค์นี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้พี่ๆ FC นะครับในราคาแบ่งปันเลยนะครับผมนี่นะครับ550 บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับเหรียญนั่งพานนะครับผมหลวงปู่ทิมนะครับ ปี2518นะครับผมนี่นะครับวัดละหารไร่จังหวัดระยองนะครับผมผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆนี่นะครับ ท่านใดนะครับผมดูแล้วชอบใจนะครับหรือว่าถูกใจสนใจนะครับผมติดต่อมาได้เลยนะครับผมขอดูรูปภาพเพิ่มเติมก่อนก็ได้นะครับได้ที่ LINE @174นะครับ OIPTQ นะครับ หรือว่าเบอร์โทรนะครับผม090นะครับผม325 1096นะครับติดต่อสอบถามเข้ามากันได้ตลอดเลยนะครับพี่ๆไม่ต้องเกรงใจนะครับ อันนี้เป็นหลวงปู่ทิมนะครับผม อิสริโกนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับจังหวัดระยองนะครับผม550 บาทนะครับสำหรับรายการที่18นี้นะครับผม ถัดมานะครับผมเป็นหมายเลขที่19แล้วนะครับผมรายการนี้นะครับผมก็จะเป็นนะครับเหรียญนะครับผมหลวงปู่แพ้วนะครับผมปาวโรนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับอันนี้นะครับผมจะเป็นเหรียญปู่แพ้วนะครับพี่ๆพร้อมกล่องแบบนี้เลยนะครับเหรียญใบขี้เหล็กนะครับผมหนุนดวงหลวงปู่แพ้วนะครับผม วัดนะครับหนอง พงนกนะครับผมจังหวัดนครปฐมนะครับพี่ๆมากัน5องค์แบบนี้เลยนะครับพี่ๆนี่นะครับชุดนี้เลยนะครับผมสำหรับชุดนี้นะครับผมผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะขออนุญาตนะครับผมนำแต่ละองค์นะครับมาลงกล้องให้ดูนะครับ นี่นะครับผม รายการนี้นะครับผมหมายเลขที่19นะครับพี่ๆเนี่ยนะครับผิวสวยๆเดิมๆนะครับผมเหรียญรูแพ้วใบขี้เหล็กนะครับ หมายเลขนี้นะครับผมสำหรับชุด5องค์แบบนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันนะครับให้พี่ๆ FC นะครับผมในราคาแบ่งปันเลยนะครับเดี๋ยวผมจะลงกล้องให้ดู1องค์นะครับพี่ๆเนี่ยนะครับท่านใดอยากดูเพิ่มเติมนะครับผมก็สอบถามเข้ามาดูรูปภาพกันได้นะครับชุดหมายเลขที่19นี้นะครับผม999บาทเท่านั้นนะครับผมราคาแบ่งปันเลยนะครับ999บาทเท่านั้นนะครับผมเนี่ยนะครับ เป็นหลวงปู่แพ้วนะครับผมใบขี้เหล็กนะครับผมรุ่นหนุนดวงนะครับพี่ๆเดี๋ยวจะลงให้ดูสัก2องค์แล้วกันนะครับผมลงกล้องนะครับ อีก3องค์นะครับผมสามารถทักมาขอดูรูปภาพเพิ่มเติมกันได้เลยนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับ ผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมเหรียญสวยทุกองค์นะครับพี่ๆเนี่ยนะครับ หมายเลขนี้เป็นหมายเลขที่19แล้วนะครับผมใน EP นี้นะครับ สำหรับนะครับผมเหรียญนะครับหลวงปู่แพ้วนะครับผมรุ่นหนุนดวงนะครับเหรียญใบขี้เหล็กนะครับผมออกที่วัดหนองพงนกนะครับผม นี่นะครับ จังหวัดนครปฐมนะครับ สวยๆเดิมๆครับผมอยากดูรูปภาพเพิ่มเติมองค์ไหนก็สอบถามมากันได้นะครับ หมายเลขนี้เป็นหมายเลขที่19แล้วนะครับผมถัดมานะครับผมเป็นหมายเลขที่20นะครับอันนี้จะเป็นนะครับผมจอบหลวงพ่อเงินนะครับผมจอบใหญ่พ่อเงินนะครับองค์นี้แบ่งปันให้ในราคานะครับ500 บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับจอบใหญ่นะครับผมหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับ นี่นะครับผมเป็นหล่อโบราณนะครับพี่ๆผิวเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผม ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับ รายการนี้นะครับผมหมายเลขที่20ใน EP นี้แล้วนะครับผมท่านใดสนใจก็สอบถามมาได้เลยนะครับผม EP นี้มีทั้งหมด25รายการนะครับพี่ๆนี่นะครับ มีรูปภาพให้ดูทุกองค์นะครับผมถัดมานะครับผมหมายเลขที่21นะครับอันนี้จะเป็นเสือหลวงพ่อบงนะครับผมนี่นะครับเสือโลหะนะครับผมเสือหลวงพ่อบงนะครับผมหมายเลขนี้หมายเลขที่22นะครับ แบ่งปันนะครับผมให้ PFC เลยนะครับผมในราคาแบ่งปันนะครับผมสำหรับเสือหลวงพ่อบงนะครับ550 บาทเท่านั้นนะครับผม550 บาท จัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับพี่ๆสำหรับหมายเลขนี้นะครับ รายการที่21นะครับผมนี่นะครับสวยๆเดิมๆครับผม ถัดมานะครับผมหมายเลขที่22นะครับผมอันนี้จะเป็นเหรียญนะครับหลวงพ่อกลั่นนะครับผมวัดพญาการามนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับปี2469นะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผม ขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้พี่ๆ FC นะครับผมในราคาแบ่งปันนะครับผมสำหรับเหรียญนะครับผมหลวงพ่อกลั่นนะครับผมวัดพญาการามนะครับผมปีพ.ศ. 2469องค์นี้นะครับ500 บาทเท่านั้นนะครับผม500 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมสำหรับรายการนี้นะครับผมเป็นหมายเลขที่23แล้วนะครับ ผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับผมมีห่วงเดิมด้วยนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับเป็นพ่อกันนะครับผมเนี่ยนะครับ เป็นที่ระลึกนะครับผมในการนะครับผม ปฏิสังขรณ์อุโบสถนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับ ผิวนี่ถือว่าสวยเดิมๆเลยนะครับผมหมายเลขนี้นะครับ ราคาแบ่งปันนะครับผม500 บาทเท่านั้นนะครับผมถัดมานะครับผมเป็นหมายเลขที่23แล้วนะครับผมอันนี้จะเป็นปิดตานะครับปลดหนี้หลวงปู่โต๊ะนะครับผม อันนี้จะเป็นเนื้อก้นครกนะครับพี่ๆหรือว่าเนื้อลายเสือนั่นเองนะครับผมองค์นี้นะครับ700 บาทเท่านั้นนะครับผมแบ่งปันให้ในราคา700 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมสำหรับปิดตานะครับของหลวงปู่โต๊ะนะครับฝังตะกรุดหนึ่งดอกตรงด้านล่างนี้นะครับผมผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผม นี่นะครับ ลองดูลองชมกันได้นะครับพี่ๆเนี่ยนะครับหลังยันนะนะครับผมเป็นปลดหนี้หลังยันนะนะครับสวยงดงามครับผมนี่นะครับ หมายเลขนี้หมายเลขที่23แล้วนะครับผม แบ่งปันให้ในราคา700 บาทนะครับถัดมานะครับผมรายการที่24นะครับผมอันนี้จะเป็นเหรียญครูบาเจ้าศรีวิชัยนะครับผมรายการนี้นะครับนี่นะครับ ครูบาเจ้าศรีวิชัยนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับนักบุญแห่งล้านนานะครับผมหมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขที่24องค์นี้นะครับผมขออนุญาตแบ่งปันให้พี่ๆนะครับผม FC นะครับผมทั้งช่องนะครับผมในราคา500 บาทเท่านั้นนะครับ เป็นปีพ.ศ.นะครับผม2482นะครับผมราคาแบ่งปันนะครับผม500 บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมสำหรับ เหรียญนะครับผมครูบาเจ้าศรีวิชัยนะครับผมองค์นี้นะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับพี่ๆลองดูลองชมกันได้เลยนะครับผม นี่นะครับปี2482นะครับ ถ้าใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับผม หมายเลขนี้เป็นหมายเลขที่24นะครับพี่ๆอย่าลืมนะครับผมถ้าสนใจก็อย่าลืมแจ้งเป็นหมายเลขแล้วก็ตามท้ายด้วย EP กันด้วยนะครับถัดมานะครับผมเป็นหมายเลขที่25แล้วนะครับผมรายการสุดท้ายใน EP นี้นะครับอันนี้นะครับผมจะเป็นหลวงพ่อปานนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับมาพร้อมกับใบประกาศนียบัตรใบใหญ่ๆเลยนะครับผมเนี่ยนะครับเป็นหลวงพ่อปานนะครับผมพิมพ์ทรงไก่นะครับผมวัดบางนมโคนะครับจังหวัดอยุธยานะครับพี่ๆเป็นพระเนื้อดินนะครับผมสำหรับหมายเลขนี้นะครับผมเป็นหมายเลขที่25นะครับพี่ๆเนี่ยนะครับสภาพสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตลงกล้องให้ดูองค์พระกันก่อนนะครับแล้วก็จะนำใบประกาศนียบัตรนะครับออกมาให้พี่ๆได้รับชมนะครับ นี่นะครับผมก็จะเป็นหลวงพ่อปานนะครับผมพิมพ์ทรงไก่นะครับ เป็นทรงไก่หางพวงนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับนิยมเลยนะครับผม รายการนี้นะครับผมแบ่งปันให้พี่ๆ FC นะครับผมในราคาแบ่งปันนะครับ สำหรับหมายเลขที่25นี้นะครับผม900 บาทเท่านั้นนะครับพี่900 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผม ผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับผมนี่นะครับดูผงอุดนะครับผมนี่นะครับเป็นหลวงพ่อปานนะครับผมวัดบางนมโคนะครับผมพิมพ์ทรงไก่นะครับเดี๋ยวขออนุญาตเก็บองค์พระสักครู่นะครับผมแล้วก็จะนำใบประกาศนียบัตรนะครับผมออกมาให้พี่ๆได้รับชมกันนะครับ และนี่ก็จะเป็นนะครับผมใบประกาศนียบัตรนะครับผมของพระหลวงพ่อปานองค์นี้นะครับนี่นะครับ หมายเลขนี้นะครับผมเป็นหมายเลขที่25แล้วนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับหลวงพ่อปานนะครับผมพิมพ์ขี่ไก่นะครับผมวัดบางนมโคจังหวัดอยุธยานะครับ หมายเลขนะครับผมหมายเลขที่42นะครับนี่นะครับแบ่งปันนะครับผมให้ในราคาแบ่งปัน900 บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมก็สำหรับพี่ๆท่านใดนะครับผมที่รับชมมาจนถึงท้ายคลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับผมถ้าหากว่ายังไม่ได้กดปุ่มถูกใจนะครับผมหรือว่ากดปุ่มติดตามนะครับอย่าลืมกดไว้ให้กระผมด้วยนะครับผมแล้วสำหรับท่านใดนะครับผมที่ดูแล้วชอบใจดูแล้วถูกใจนะครับสนใจนะครับผมอยากที่จะเช่าบูชานะครับผมพระเครื่องรายการไหนนะครับผมสามารถติดต่อสอบถามเข้ามากันได้ที่ไลน์แอดตรงด้านบนนี้เลยนะครับผม @174นะครับ OIPTQ นะครับผมเบอร์โทรนะครับ090นะครับผม325 1096นะครับสามารถติดต่อสอบถามเข้ามากันได้ตลอดเลยนะครับพี่ๆไม่ต้องเกรงใจนะครับผมและสำหรับวันนี้นะครับผมกระผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้พบกันใหม่ใน EP หน้านะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ